สวัสดีครับวันนี้ผมหรั่งรอบโลกนะครับพามาที่ เมืองซานฟรานซิสโก รัฐแคลิฟอร์เนียประเทศสหรัฐอเมริกานะครับวันนี้มาชมดอกกุหลาบสวยๆนะครับ เป็นร้อยร้อยพันเป็นในร้อยชนิดหลากสีสันนะครับ ที่สวนกุหลาบเบิร์กเลย์นะครับเมือง ซานฟรานซิสโกประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ ซึ่งสวนแห่งนี้นะครับนะครับเป็นสวนกุหลาบหรือว่า rose garden นะครับคือเขาปลูกเป็นสวนนะครับอยู่ อันนี้ก็เป็นดอกกุหลาบสีแดงนะครับซึ่งเป็นพุ่มๆนะครับ ก็จะคล้ายๆกับกุหลาบพวง ของเมืองไทยนะครับ จะมีดอกสีแดงนะครับตรงกลางๆก็จะเป็นเหมือนอมชมพูนะครับ ซึ่งเป็นหนึ่งใน ร้อยชนิดนะครับในสวนกุหลาบหรือว่า rose garden ใน เบิร์กเลย์นะครับสวนกุหลาบเบิร์กเลย์แห่งนี้นะครับนะครับก็จะมีหลากสีสันนะครับ มีสีแดงนะครับตรงนี้ก็จะให้เห็นเป็นสีแดงนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นดินนะครับซึ่งปลูกกุหลาบเช่นกันแต่ว่าตรงนี้อาจจะยังไม่มีดอกนะครับที่เห็น ตรงนี้ก็จะเป็นสีพุ่มสีชมพูนะครับ นี่ครับมีพุ่มสีชมพูสีขาว ซึ่งสวนแห่งนี้นะครับนอกจากจะมาดูสวนกุหลาบแล้วก็ยังสามารถ มีกิจกรรมเล่นกิจกรรมหลายๆอย่างเดินออกกำลังกายอะไรนะครับ สามารถที่จะทำได้ในสวนนี้นะครับเพราะว่าร่มรื่นนะครับ ลักษณะของสวนกุหลาบ เบิร์กเลย์นะครับก็จะเป็น เหมือนเนินเขานะครับเป็นเชิง ลดหลั่นนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น รั้วนะครับ ซึ่งกั้นตรงนี้ก็จะอาจจะมีกวางมีเก้งเข้ามานะครับทำลายหรือว่าไม่กินดอกกุหลาบ กินหญ้ากินอะไรต่างๆ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะมี รั้วกันกั้นไว้นะครับ ซึ่งสำหรับ landscape หรือว่าภูมิทัศน์ตรงนี้นะครับ ถ้ามายืนตรงนี้ก็สามารถที่จะมองเห็นอ่าวซานฟรานซิสโกนะครับ ด้านข้างๆก็จะเป็น ป่านะครับ มีต้นไม้ใหญ่ๆนะครับ แล้วก็มี บ้านคนนะครับ บ้านที่พักอาศัย ซึ่งบ้านที่พักอาศัยตรงนี้ถือว่า วิวหลักล้านนะครับ สามารถที่จะมองเห็น อ่าวซานฟรานซิสโกใน มุมแบบพาโนรามานะ ไกลๆนะครับ แต่ว่ากล้องของผมอาจจะ ยัง ไม่ถึงนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะให้เห็นดอกกุหลาบ หลากสีสันไปก่อนนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นอดอกสีส้มๆขาวๆอมชมพูนะครับ นี่ฮะ มีปลูกแซมๆกันไปนะครับ มีดอกแดงมีดอกชมพู นะครับ ก็ขึ้นชื่อว่าดอกกุหลาบก็ต้องมี กุหลาบเยอะเป็นธรรมดานะครับ สำหรับเพื่อเทียบกับบ้านเรานะครับ ก็มีบ้านเราก็มีดอกสวนกุหลาบลักษณะนี้อยู่หลายแห่งนะครับ อย่างเช่นที่ ปากช่องหรือว่าแถวเขาใหญ่นะครับ หรือไม่ก็ที่ปลูกขายเป็นล่ำเป็นสันนะครับ อย่างอำเภอพบ พระจังหวัดตากนะครับ ก็มีการปลูก ดอกกุหลาบนะครับส่งขายเป็น อาชีพเลยนะครับ แต่ที่สวนแห่งนี้นะครับ ปลูกในสวนให้ ประชาชนนะครับเข้ามาชมความงามนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็ใกล้ แหล่ง ท่องเที่ยวนะครับ หลายแห่งก็มองเห็น อ่าวซานฟรานนะครับ อยู่ใกล้มหาวิทยาลัยเบิร์กเลย์นะครับเนี่ยฮะก็จะมีนักท่องเที่ยวเข้ามาชม เป็นจำนวนมากนะครับ วันละวันหนึ่งก็ หลายนะครับ เป็นจำนวนมากนี่ก็สีเหลืองครับ พุ่มนี้ก็จะเป็นสีเหลือง ก็ถือว่าเป็น สวนกุหลาบที่หลากสีสันนะครับ การจัดสวนนะครับก็จะเป็นอย่างที่ผมบอกครับจะเป็นเนินเขาเป็นลาดเอียงนะครับ ภูมิประเทศ ก็จะลาดเอียงลงไปนะครับ มีมุมให้เดินมีมุมให้ถ่ายรูปหรือว่าบาง คนก็มาเดินออกกำลังออกกำลังกายในสวนแห่งนี้นะครับ นี่ครับ ก็จะมีการตกแต่งนะครับ เป็นสวน กุหลาบ นะครับ ก็จะมีเนี่ยฮะมีมุมให้เซลฟี่ มีมุมให้ เช็คอิน มีมุมให้ถ่ายรูปนะครับ ใครที่มาเมืองซานฟรานซิสโก รัฐแคลิฟอร์เนียนะครับสหรัฐอเมริกานะครับ ถ้ามีเวลานะครับ หลังจากไป ชมนะครับแลนด์มาร์คสำคัญหรือแหล่งท่องเที่ยวสำคัญอย่างสะพานโกลเด้นเกตนะครับ ไป เพียสามเก้าไปดูแมวน้ำนะครับหรือว่าไปเที่ยวชิมไวน์นะครับไป สถานที่ต่างๆนะครับถ้ามีเวลาก็แวะมาชมนะครับสวน กุหลาบหรือว่า rose garden นะครับแห่ง เมืองเบิร์กเลย์ตรงนี้นะครับ นะฮะก็มีนักท่องเที่ยว เข้ามาเป็นระยะระยะรวมทั้งผมด้วยนะครับ นะฮะ นอกจากดอกกุหลาบนะครับใน พื้นที่แห่งนี้นะครับก็มีพันไม้อีกหลายชนิดเหมือนกันนะครับที่ปลูก แซมปลูกประดับนะครับ นะครับก็จะมีบันไดให้เดินมีคนมา เดินออกกำลังกายนะครับ นี่ฮะ
ครับ อันนี้ก็เป็นดอกไม้สี สีส้มนะฮะไอ้กลีบอ่อนๆนี่ก็เป็นสีแดง นะครับ ตรงริมก็อาจจะเป็นสีม่วง บางดอกตรงกลางจะเป็นสีขาว ไอ้ข้างริมก็อาจจะเป็นสีส้ม อย่างนี้ก็มีนะฮะ อันนี้เป็นดอกไม้ของ rose garden นะครับ ดอกไม้สีขาวเห็นไหมเป็นซุ้ม ซุ้มกุหลาบสีขาว นะ ที่สำคัญที่เมืองไทยเราไม่ค่อยเห็น นะฮะ เหมือนกับกล้วยไม้นะฮะ สีของมัน มันจะเป็นส้มก็ไม่ใช่ ม่วงอ่อนๆผสมขาวนะครับ เมืองไทยเราไม่ค่อยมี ที่แปลกที่สุดมากกว่านั้น มาแล้วครับ กุหลาบสีม่วงครับ สีม่วงจริงๆมันเหมือนกระดาษเลยฮะ เหมือนกระดาษแล้วก็ขาว อันนี้ก็เป็นสีม่วงนะฮะ นอกจากนั้นไปก็จะมีสีขาวฮะ อันนี้ก็จะเป็นขาวเล็ก แต่ว่าจะมีหลายดอกพุ่มหนึ่งก็หลายดอกครับ อันนี้ก็จะเป็นสีส้มครับ สวยงามฮะ สีส้ม แล้วก็ส้มล้วนๆครับ เป็นสีส้มล้วนๆเลย ครับ อันนี้ก็จะเป็นม่วงอ่อน นะฮะ ม่วงขาวแต่ว่าดอกเล็กครับ อันนั้นก็สีส้มซีดหรือว่าส้มขาวนะครับ มีดอกไม้นานาพันธุ์นี่เยอะมากครับโดยเฉพาะกุหลาบนะครับ กุหลาบทั้งหลายต่างๆ ทีนี้เขาไม่เด็ดไม่รักกันนะฮะ คือจะรักษาไว้ อันนี้เป็นไอ้ กุหลาบแดงที่เป็นพุ่มครับ จะเป็นพุ่ม แต่ว่าลำต้นจะสูงและเป็นพุ่มนะครับ สวยงามนะตรงนี้ นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของกุหลาบ ที่ Rose Garden ครับ นี่ก็อีกพันหนึ่งครับอาจจะเป็นออกลักษณะสียังไง จะเป็นพิงค์ก็ไม่ใช่ครับ อันนี้ก็เป็นลักษณะเหมือนกับกุหลาบหนูครับกุหลาบเล็ก ครับอันนี้ก็มีหลายพันธุ์อันนี้สีเหลืองเหลืองล้วนๆนะฮะ บางที่ก็มีเหลืองแก่บางที่ก็ดอกก็สีเหลืองแต่ว่าริมริมของดอก กลีบดอกนู่นเป็นสีชมพูอย่างนั้นก็มีสีม่วงก็มีนะครับ อันนี้ก็ใช่เหมือนกันนะครับสวยงามนะครับอันนั้นดอกข้างหลังนี่จะเป็นลักษณะม่วงผสม ออกขาวออกแดงหน่อยนะครับ เนี่ยสวนกุหลาบ มันมีหลายสิบเป็นหรือว่าเป็นหลายสิบพันหรือว่าเป็นร้อยพันเลย แล้วทีนี้กุหลาบที่แปลกอีกอย่างหนึ่งติ้งมาแล้วครับเห็นไหมฮะ สวยงามไหมฮะเป็นสีม่วงครับ สีม่วง มีหลายสีนะครับ อันนี้สีธรรมชาติของมันจริงๆเลย ครับ สีม่วงส้มขาว ออกแดงครับอยู่ที่เดียวกันหมดเลยครับ น่าสนนะครับอันนี้ก็คือสวนกุหลาบ หรือว่า Rose Garden เบิร์กเลย์แคลิฟอร์เนียนะครับมีโอกาสก็น่าจะมาเที่ยวมาทัศนศึกษา พักผ่อนถ่ายรูปดีครับ
นอกจาก มาดูกุหลาบนะครับสีสันนะครับหลากสีสันแล้วก็ยังมีต้นไม้อื่นๆนะครับใน rose garden แห่งนี้นะครับอย่างที่เห็นนี้ก็คือ ใบเมเปิลสีแดงนะครับซึ่งเป็น ต้นไม้หรือว่าพืชเมืองหนาวนะครับแต่ว่าถ้าบ้านเราก็จะ เห็นได้นะครับอย่างที่อำเภอภูเรือ จังหวัดเลยนะครับก็จะสามารถไปชมได้เช่นกันนะครับส่วนที่สวนกุหลาบนี้ก็จะมีดอก หรือว่ามีใบเมเปิลนะครับให้ชมเช่นกันนะครับ นอกจากเมเปิลแล้วครับที่เห็นเห็นเขียวๆไกลๆนะครับก็จะมีต้นโอ๊กนะครับ แต่อันนี้ก็จะ เป็นต้นคล้ายๆใบคล้ายๆมะยมนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่ก็ยังเป็นดอกกุหลาบนะครับ แม้กระทั่งนะครับบน หลังคาห้องน้ำนะครับก็ยังมี ดอกกุหลาบสีขาวนะครับปลูกไว้บนหลังคานะครับ นะครับ ส่วนต้นใหญ่ๆนะครับที่ เห็นก็จะเป็นต้นโอ๊กนะครับ ก็ถือว่ามีต้นไม้ หลายชนิดนะครับให้ชมนี่ก็จะเป็นเนี่ยครับ อันนี้จะรู้สึกจะเป็นต้นเรดวูดนะครับซึ่งเป็นต้นไม้ที่ มีอายุยืนนะครับ ซึ่งใน แคลิฟอร์เนียนะครับมีการบันทึกหรือว่าทำสถิติสถิติไว้ว่ามีอายุ ถึงกว่า สองพัน ปีนะครับ ครับวันนี้ผมหรั่งรอบโลกนะครับก็พามาชม ความงามของสวนกุหลาบนะครับ เบิร์กเลย์นะครับ เมืองซานฟรานซิสโกรัฐแคลิฟอร์เนียประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ ซึ่งเป็นหนึ่งในสถานที่ที่น่าสนใจนะครับจากนี้ไปถ้ามีสถานที่ที่น่าสนใจเดี๋ยวจะมา รายงานให้ท่านผู้ชมได้รับชมต่อไปครับสวัสดีครับ